พ่อคะที่นี่เหรอคะชุมชนคอยรุตตักวาที่พ่อบอกว่าอยากพาหนูมาดูอะค่ะ
ถูกแล้วลูก
ที่นี่เขาร่มรื่นจังเลยนะคะพ่อ ไม่น่าเชื่อเลยอะค่ะว่าในกรุงเทพเนี่ยยังมีที่ร่มรื่นขนาดนี้อยู่ด้วยอะค่ะ
ใช่สิลูก เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ที่เนี่ยเขานำเอาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กันทั้งหมู่บ้านเลยนะ
ค่ะ
จนกลายเป็นชุมชนที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ชาวบ้านเขาก็ใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่าย พออยู่พอกินแล้วก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วย
อืม อืมไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าคนกรุงเทพเนี่ยก็สามารถนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ได้เหมือนกันนะคะพ่อ
หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถนำเอาไปใช้ได้ทุกที่แหละ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนับถือศาสนาอะไร มีวัฒนธรรมการดำเนินชีวิตแบบไหนก็สามารถนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ได้ทั้งนั้นแหละ สวัสดีครับ
ด้วยความยินดีครับ เราไปเยี่ยมชมหมู่บ้านกันดีไหมชุมชนริมสองฝั่งคลองแสนแสบรวมทั้งที่นี่ด้วยมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม แล้วก็เรารวมอยู่กันอย่างมีความสุขโดยใช้หลักธรรมของศาสนาก็คือ คริสต์อิสลามพุทธ เราอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุข เราใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินชีวิตในชีวิตจริงของเราครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราเราสร้างภูมิคุ้มกัน ในชุมชนของเราเนี่ย เราสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ เราจะเห็นได้จากว่าเรารักษาสภาพแวดล้อมที่อยู่ในชุมชนของเรานั้นให้สงบร่มเย็น บางบ้านปลูกพืชผักสวนครัว เอาไว้สำหรับในครอบครัว เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายที่ที่มีขึ้นในครอบครัว เราคอยดูและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ปัญหายาเสพติดปัญหาลักขโมย ปัญหาทะเลาะวิวาทจึงไม่มี เราอยู่กันอย่างมีความสุขครับ
วันนี้ผมคงลาก่อนแล้วครับขอบพระคุณมากครับหัวหน้า
ครับโชคดีครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้กับคนทุกศาสนาใช่ไหมคะพ่อ
ใช่สิลูกแล้วเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างประมาณตนเน้นการพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรจะมีประเพณีวัฒนธรรมแบบไหนเนี่ยถ้าเขามีชีวิตอย่างพอเพียงแล้วเขาก็สามารถมีความสุขในชีวิตได้เหมือนเหมือนกันแหละ
อืม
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 เย็นมากแล้วลูกรีบกลับบ้านเถอะประเดี๋ยวแม่จะรอแย่แล้วไป